อ่ะ โอเค ครับ
นี่มาเบิ่งหน่อบักแยงค่ะนี่ นี่ เออ เนาะ บังกล้องเบิด นี่ค่ะ สวยไหมคะ เอาไปผัดกินอร่อย ไม่มีแล้ว ไม่อยู่
เดี๋ยว
ใช่แล้ว
ก็ต่อ
ไม่มี ไม่มี ไม่อยู่ Cannot go here.
Come back.
Wait, I go first. นี่กำลังออกหน่อเลยค่ะ เห็นไหม กลับมาหม่องเก่ามันก็บ่มีแล้ว เอาเบิดแล้วเนาะผัว นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ นี่ อันหนึ่ง เห็นไหมคะ โอ๊ย ไม่มีแล้ว โกเด ตามมาค่ะ ตามมา หาแนวไปผัดกินแลง เข้าป่าหน่อไม้ แต่ว่าบ่ได้เอาเสียมมา จะมาได้เป็นยอดผักงามค่ะ ผักมันคล้ายๆกับหน่อไม้ฝรั่งบ้านเฮานะคะ รสชาติมัน ไม่มี หมดแล้ว ระวังนะ นี่สวรรค์มา ตามมาค่ะ ตามมา ตามมาค่ะ ตามมา มือกล้องบอกว่า โอ้ จะเป็นเมียกูพาหมุน พาหมุนป่า ไม่มี ไม่มี ไม่มีแล้ว โอเค บายบาย กลับบ้าน นี่ ซูมดูตรงนี้สิ มันน่าจะมีหน่อไม้เนาะ ผัวเนาะ โอเค